สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้ะเด้อเจอกับป้านกอีกแล้วจ้ะ วันนี้พามาเข้าป่าจ้ะ วันนี้ป้านกก็พามาเข้าป่าแถวฮูฟอร์ดจ้ะ เพราะว่าแถวบ้านน้อยป้านกไม่ไม่ค่อยมีเห็ดเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาเก็บกันแถวนี้จ้ะ เออป้านกก็หายไป หลายวันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากลับไปสตอกโฮล์มไปทำงานจ้ะแต่ว่าโอ้ยยุงเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าป้านกกลับมาบ้านน้อยแล้วเนาะเพราะว่าสตอกโฮล์มไม่ได้มีเห็ดเลยจ้ะป้านกไปป่าใดไม่ได้เห็ดเลย ก็เลย รอมาเก็บกันนี่กันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้านกพาไปดูกันจ้ะว่ามีเห็ดไหมเนาะจ้ะ ป้านกเจอเห็ดเหลืองจ้ะ หมู่นึง นี่มันเป็นแบบนี้จ้ะ ไม่ค่อยงามเนาะจ้ะเนาะนี่นะ เนี่ยดอกมัน อันนี้ไม่งามนี่ดอกนี่ แต่ว่าป้านกไม่เอา ขามันแข็งดีจ้ะแต่ว่าดอกมันเชิงแบบ ซี่แย่ๆน่ะ แย่ๆนี่นี่นี่อีก น่ะเลยเห็น น่ะ ดูสิ อุ้ย นี่จ้ะดอกงามอยู่ ขยับมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยว น่ะ เพ้อเวอร์จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว หารวงก่อน อืม อืมน่ะ รอยมันขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วจ้ะ ป้านกว่า นี่ เชิงนิ่มเดี๋ยวตรงนี้ ขามันน่ะจ้ะ ดอกใหญ่ น่ะ นี่ดอกน้อยดอกนิดมัน อุ้ยนี่อันนี้ไม่เอาด้วยจ้ะ ไม่งาม เราจะหนก เจออีกแล้วจ้ะ อ่ะ เนาะแล้วก็นี่น่ะ เห็ดจ้ะ โอ้โหสภาพ แห้ง น่ะ ขามันแห้งๆจ้ะ อุ้ย อันนี้ไม่เอาจ้ะ เดี๋ยวขยับไป เสียงรถไฟ มันอยู่ข้างทางรถไฟ โอ้ยเฮ้ย ฮะมีแต่หญ้าจ้ะ ได้ยุบมาจ้ะเนาะ เจอเห็ด เหลืองอีกแล้วจ้ะนี่ นี่ ดอกนี่สวย ป้านกมาดูเห็ดแตรดำตรงที่เคยเก็บเนาะจ้ะเนาะ ที่เคยเก็บก็หมวงเมื่อหลายปีก่อนสองสามปี สองปีก่อน เนี่ยจ้ะ ป้านกใจดู เยอะ มันมีเยอะอยู่จ้ะแต่ว่า มันอยู่ปนๆไปกับไอ้ เนี่ยต้นบลูเบอร์รี่อะจ้ะ เยอะเลยแต่ว่า ต้องดูดีๆจ้ะนี่นะ นี่ นะ อะไรอะไร พี่น้อง เต็มเลย นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวป้านกเก็บกันได้จ้ะเด้อเต็มเลยนะนี่นะ แม่นหมดจ้ะ ป้านกจะเอาให้หมดเลยเด้อจ้ะป้านก นี่ ดอกมัน นะ อืมงามจ้ะ เห็นมันขยุขยุยได้มันก็งาม ป้านกจะตั้งกล้องยังไงดีเนาะ ถ้าตั้งกล้องเรามันมองไม่เห็นไม่ชัดอะจ้ะ นี่นะโอเค พี่น้องนะ แบบนี้แซ่บจ้ะ ป้านกเอาไปตาก นี่ อืมงามจ้ะ เนาะ โอ้ย เดี๋ยวป้านกจะเก็บกองไว้กองไว้ก่อนเลยจ้ะเด้อ เพราะว่า มันมากจ้ะ ไม่ได้คนไก่มาพร้อมวะนี่นี่ มันไอ้ นึกว่าแต่มันยังไม่มีนะจ๊ะ นี่ นะ นี่ เห็ดเนี่ยมันหอมจ้ะป้านกว่า หอมดี เดี๋ยวเดี๋ยว จะต้องเอากล่องไว้ ด้วยกันแป้งไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลง นี่นี่นี่ก็แม่นจ้ะ นี่นะ แต่ว่านี่มันไม่ค่อยงาม เดี๋ยว โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่ค่อย นั่นเนาะจ้ะเนาะมันติดแบบ กิ่งไม้ใบไม้ มันไม่ได้แบบเป็นป่า เตียนหรอมันจะให้เรา นั่งเก็บได้สบายสบายอะจ้ะมันจะเป็นแบบนี้โอ้ย นี่ มันมีแต่ต้นบลูเบอร์รี่เนาะ นี่นะจ๊ะไต่ เห็นไหมเนี่ยไต่ น่ะดอกน้ำจ้ะ แต่หญ้า แบบนี้ไม่เอาเนาะเนาะจ้ะเนาะนี่นะมันมันเป็นลาด้วยจ้ะด้วย อันไหนไม่งามป้านกก็จะไว้อย่างนี้แหละ นี่นะเต็มเลยจ้ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน วันนี้ชวน เอ้ยเขียนไม่เสร็จไปชวนหมวงมาแล้วหมวงติดงานจ้ะ เราทำงาน นี่ ดอกงามเนาะจ้ะเนาะ ทำยังไงจะเอาหมดมันมากจ้ะ มากจนแบบโอ้ย ลองขอชีวิตดูจ้ะเด้อตรงนี้ นี่ ป้านกจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ ช่วงไหนไม่ได้นั่นก็จะไม่ได้ถ่ายดูได้จ้ะเด้อ ถ่ายเฉพาะ นี่นะตรงไหนที่มันงามๆน่ะ เราจะเนาะ แล้วอันไหนขยุกขยุยป้านกก็จะจกไปเรื่อยๆจ้ะ เนี่ยแบบเนี้ยจ้ะ มันจะเสียเวลาเนาะ ทำอย่างนั้น นี่นะมันก็งามจ้ะ นี่นี่ดอกงาม เดี๋ยว ป้านกจะตั้งกล้องได้ นี่ ไว้ ติดกิ่งออกกิ่งไว้เด้อ ตรงตรงนี้จะนิดจ้ะ นี่ อือหือ ดอกงามจ้ะตรงนี้อุ้ยอุ้ย ปีนี้ไม่ได้เฮ็ดผึ่งจักดอกโอ้ย โผดโพ ดูจะดู ฝนไม่ตกเลย ตกแบบ พอเปียกแค่ ผิวๆอะจ้ะแต่ที่นี่มันก็ไม่ แบบมันตกไม่เยอะถึงถึงไอเนี่ย เขาเรียกอะไรถึงใต้ดินนะจ๊ะ มันก็เลย เฮ็ดผึ่งก็เลยขึ้นไม่ได้ นะ พี่น้องป้านกก็ จะขยับไปเรื่อยๆจ้ะเก็บไปขยับไปเรื่อยๆนะจ๊ะเด้อนี่นะมันอยู่ใต้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ป้านกขยับก่อนว่าจะเหยียบไอ้ มองที่เรามองไม่เห็นมันนะจ๊ะ มันอยู่ใต้เลย ดอกงามจนจ้ะ นี่ไหม นู่นน่ะเลยเห็น มันก็แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวตัวปนกออก ทางนี้ก่อนจ้ะ ป่านี่ก็ติดกับป่าที่ป้านกเก็บทุกทุกครั้งอะจ้ะ ปีนี้น่ะเฮ็ดเก็บเห็ดเหลืองอะจ้ะ โอ้ โห มันถนัดเลยจ้ะ ยุงก็กัดพี่น้อง อือเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันไต่ไหมเนี่ยจ้ะ ไว้เจ้าได้ ก็แต่ถ่ายยาก นิดนึงเดี๋ยวจะเด้อ มันแบบ มีแต่ป่า นี่ ดอกงามจ้ะ อันนี้เห็ดดำ มันอยู่ใกล้กัน ป้านกก็ที่เอากล่องไว้คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ นี่ขยับมา โอ้ยถ่ายยากพี่น้องมันอยู่แบบเนี่ยกิ่งงอกกิ่งไม้ กิ่งไม้ก็ลาย นี่ โอ้ดอกใหญ่ เนี่ย เพอเวอร์เต็มเลยจ้ะ นี่ เอาให้หมดดอก เล็กดอกน้อย ปีที่ป้านกเก็บกระหมวงน่ะน่ะน่ะมันงามปีนั่น ตรงนี้เลยจ้ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยขยุกขยุย เดี๋ยว ขยับมา เนี่ยจ้ะไต่ โอ้ยยุงกัด ยุงก็ยังมากจ้ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับกันเดี๋ยวจะเด้อ นี่จ้ะ แบบเนี้ยป้านกก็จะเก็บเอาให้หมด เพราะว่าปีนี้มันเฮ็ดมันแบบ หากินยากเลยจ้ะเด้อ นี่ แบบนี้ป้านกก็จะเอาให้หมดเด้อจ้ะเด้อ จะได้เนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ป้านกแบบไม่ค่อยได้เก็บเฮ็ดที่แบบ อลังการงานสร้างเท่าไรจ้ะ มันอากาศมันไม่ค่อยดี แบบโอ้ย มันนี่จ้ะฝนมันไม่ค่อย ตกเหมือน ปีก่อนๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาอีกจ้ะ นี่นี่ มันมากจ้ะ นกต้องดูดีๆไม่งั้นเดี๋ยวเหยียบเสียดายเห็ด เนาะจ้ะเนาะมันหายาก ปีนี้แถวบ้านป้านกไม่ไม่มีเลยจ้ะเห็ดแตรดำน่ะ นี่ มันมีแต่ว่ามันมีแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้านกจะถ่ายดู แบบว่า นี่นี่มันมีแล้วมันเป็นแบบนี้จ้ะนี่ นี่ มันขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยว นี่นะจ๊ะ มันขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้เอาไม่ได้ดอกจ้ะแบบเนี้ย มันแบบนิ่มแล้วแล้วก็ กินไม่ได้ โอ้ยยุงกัดป้านกเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เอาแบบนี้ นี่ ดอกแบบนี้นะถึงจะใช้ได้จ้ะ นี่ ไปตาก เดี๋ยวเดี๋ยว ติดกิ่งหมอกกิ่งไม้พี่น้อง นี่ เนี่ยขยุขยุยได้ก็งามด้วยจ้ะเด้อ เด็ดนี่เอาหมด เดี๋ยวขยับจ้ะเนาะเต็มเลยทั้ง แป๊บนึงแป๊บนึง ป้านกเก็บได้เนี่ยจ้ะ เยอะแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันยังไม่หมดจ้ะ ต่อต่อ ป้านกจะ พา จกพาล่วงด้วยจ้ะเด้อ นี่นะนี่นะเห็นไหมนี่นี่นะอุ้ยนี่ จ้ะดอกมัน น่ะ พี่น้องขายาวๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ติดไอ้นี้นี่จ้ะนี่นะหลาก หลากยานี่นะ นั่น ดอกมีแต่ขายาวๆจ้ะนี่อีก นี่ น่ะ อยู่ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยว หืม ขายังอยู่ใน หลวงแล้วจ้ะ จกเอานะ นี่ น่าจะเนาะขายาวดีจริงนี่นะ มันอยู่ในป่า มันอยู่ใต้มด เดี๋ยว อันเหนียวไม่ได้เนี่ยจ้ะ เอาดอกนี้ ดอกไหนไม่ได้ป้านกก็จะทิ้งไว้นี่นะจ๊ะ นี่ก็ร้อยมันแตกแยกได้อยู่ปะ มันอยู่ในหลุมนี่เนี่ย หลุมแบบรอย เขา มันเป็นตะฮุกนะจ๊ะ นี่ อืมพี่น้องเนาะ ปาด นั่น จะว่าไป งามจ้ะ ดอกมันแข็งดีจัง นี่ นี่แปลกๆแต่คือเก่าจ้ะอืมน่าเสียดายอันนี้จะเอาไหมเนี่ย จกมาดูดูอุ้ย น่าจะได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดตัดหล่อๆมันออก อันไหนมันไม่งามเนาะนอกจากเนาะ นี่ น่ะ ดอกบานเพอจ้ะ อืม เห็ดเนี่ยแถวเนี่ยมันหายากเลยแต่เด้อ ไม่ค่อยมี นานๆจะเจอมันทีนึง ว่าแถวบ้านป้านกน่ะเยอะอยู่ แถวตกโค้มอะจ้ะแต่ว่าปีนี้ฝนไม่ตกก็ไม่มีคือเก่าเลยจ้ะเด้อ หากินยาก นี่ ดอกงาม หมดย่างแถวนี้ ป้านกดูก่อน ตาป้านกก็ไม่ค่อยดีดอกจ้ะ เป็นแบบ สายตายาวหมดแล้ว ไกลๆก็ไม่ค่อยจะเห็นจ้ะ ตรงนั้นแหละใส่ใส่แว่นน่ะอืมอีกเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวป้านกจะพาเก็บ ป้านกจะเก็บตรงนี้ให้ดูสักนิดเลยจ้ะเด้อ นี่นะ ดอกเห็ดจ้ะ มากมากพี่น้อง ป้านกจะ จกเอาจกเอาด้วยจ้ะเด้อนี่นะ <laughs> เดี๋ยวป้านกจะให้ดู อุ้ย บางอันก็เชิงสิเละๆ เดี๋ยวป้านกจะฝังไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวป้านกจะให้ดู อันไหนสิเละๆก็ไว้ก่อน เอาแต่อันไหนที่มัน ดอกงาม อืม พี่น้องจิว่าเลย นี่ นี่จ้ะ ป้านกเก็บ อันหมองตั้งกล้องก็ไม่ได้เรื่องได้ราวหรอกพี่น้อง ป้านกก็ไม่ได้ ถ่ายแบบ ลุงอ้วนไม่มาไม่มีใครจับกล้องให้จ้ะ ถ่าย ยากนิดนึง โอ้ย เนี่ย เนี่ยจ้ะดอกเห็ด งามมากพี่น้อง เดี๋ยว ดอกขยับก่อน จกเอา เก็บตรงนี้จากนี้ ดอกงามจ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ เล็บนั่นไม่เอา เน่าจ้ะ เก็บเสร็จแล้วจ้ะ นี่ ได้ ก็หลายอยู่จ้ะหมู่เดียวน่าจะเนาะ มันมีแค่ตรงนี้จ้ะหมู่เดียว ได้เกือบ ครึ่งกระตาน่าจะเนาะนี่นะ เดี๋ยวจะไปต่อกันจ้ะเดินต่อเนาะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้น ข้ามไปฝั่งนู้นข้างในนู่นอีก ไปเดี๋ยวตามป้านกกันจ้ะ เดินไปเรื่อยๆเหมือนเดิมน่าจะเนาะ ป้านกเจอเห็ดเหลืองจ้ะ เดินมา เนี่ย ที่ป้านกได้ตะกี้เนาะ นะ ดอกเวอร์เวอร์จ้ะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ก่อน อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ วิทยาจ้ะ อืม โอ้ย ไอเนี่ย รากหญ้านะจ๊ะ เป็นอุปสรรค สำหรับการเก็บเห็ด ทำงั้นมันจะ ทำให้เห็ดแตกอะจ้ะ นี่อืม อืมน้องนะ ไต่ ไต่มอสจ้ะ ดอกน้อยยังมีอยู่ ป้านกชอบเห็ดเหลืองตรงที่มัน นี่โอ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ชอบเห็ดเหลืองตรงที่มัน ขึ้นมาแล้วมันไม่โรยช้านะจ๊ะ มันอยู่ได้นานอ่ะ นี่ แต่ถ้าเป็นเห็ดอย่างอื่นแป๊บเดียวมันก็ไปหมดแล้ว นี่ อืม ลิงหนเบอร์รี่พี่น้องหน่วยอย่างงามงาม สุก เลยมานิดเดี๋ยวป้านกเจออีกแล้วจ้ะ นี่นะรอยเห็ดมันเป็น บานเพอเวอร์ลำ แบบเนี่ยมีใครมาเห็นมันเนาะนอกจากนี้นะ อ๋อ พี่น้อง นี่จ้ะเก็บมาให้ดู ปาบนี่ โอ้โห ดอกใหญ่จ้ะนะแต่ว่าเป็นแนวนี้ ป้านกว่ามันยังพอกินได้อยู่ ไปปาดปาดมาจ้ะเนาะมันเสียดาย นี่นี่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวข้างกระตาป้านกเนี่ย เห็นแบบ หลุมๆอ่ะ นี่จ้ะ ยังมีเห็ดเหลืองให้เก็บเยอะอยู่จ้ะป่าเนี่ย พวกป้านกมาไม่รู้จะกี่รอบแล้วจ้ะ นี่ โอ้ยอันนี้เชิงแบบ เละๆหน่อย นี่นี่ นี่ ดอกงามอยู่จ้ะ นี่อีกเนี่ยเนี่ยได้เห็น ได้ไหม โอ้ ลอย นะ อันนี้เละ เห็นแบบ นู่นอีกนู่นนู่นเดี๋ยว ได้ไหมเดี๋ยวป้านกไปดูกัน โผโผโผจ้ะนี่นะ เอาได้ไหม โอ้ย อุ้ยเละจ้ะ นิ่ม พี่น้องได้แค่นี้เลยจ้ะ จ้ะ สภาพป่าเนาะพี่น้อง นี่ ป้านกแมงอะไรตัวแมงอะไรเจาะหัวป้านกอ่ะ ดอกนี่บานเพ้อเวอร์ แถวนี้ไม่มีสงสัยไม่มีคนมาเก็บเลยป้านกว่ะ เนี่ยรอยเห็ดดอกบานเพ้อเวอร์เพเวจ้ะ นี่เก็บไป นี่นะรอยมันขึ้นมาสักพักแล้วเนาะจ้ะเนาะ บานเนี่ย บานแล้วก็แบบ ดอกเป็นแบบแย่ๆจ้ะนี่นะ เนี่ยรอยมันเป็นแบบขาวๆมาจ้ะ นี่จ้ะ ป่ามันใหญ่จ้ะปนกพวกปนกเก็บเดินก็ไม่รู้จะกี่ข้างแล้วจ้ะ เห็ดเอ็ เห็ดเหลืองที่ปนกเก็บน่ะมีแต่ป่าเนี่ยจ้ะ เนี่ย ดอกน้อยๆ เออ ปนกมาก็น้องสาวที่จะเด้อ มันไปทางไหนไม่รู้จ้ะ นี่นี่ โอ้ยเนาะไม่ค่อยงาม หนุนอีกจ้ะแต่ว่าไม่ค่อยงาม ปนกไปก่อน ปนกเห็นอยู่ทางไหนอีกตะกี้เนี่ย ไปได้จะได้ รอยเห็ดแบบ เนี่ย เห็ดอะไรตัวเห็ดอะไรเต็มเลยจ้ะ แถวนี้ปนกพวกปนกยังไม่เคยเดินมาแต่ว่าป่าเดียวกันนะจ๊ะ ป่าแบบป่าใหญ่อะ มันเดินไม่ทั่วกันหรอกจ้ะเพราะว่าป่ามันใหญ่เนาะนี่นี่นี่ นี่ก็ใช่จ้ะ ดอกเห็ด นี่ก็แม่น แต่ว่านี่นะจะ ไม่ค่อยงามเลยจ้ะ มันจะเป็นแบบ เปียกโพดนะ เจอแล้วจ้ะ เห็ดเหลืองพี่น้อง นี่นะ ดอกมันจะเป็น สีซีดๆจ้ะ นะ นะ นี่แต่อยาก เดี๋ยวขยับขยับ เออตอนนี้ใบไม้มันก็เริ่มเป็น สีเหลืองแล้วจ้ะแล้วมันก็ร่วง มันก็ยังคือคือเห็ดนะจ๊ะ นกก็โอ๊ย ตาไม่ดีพร้อมนะ เห็ดจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อีก นี่จ้ะ มันเหมือน ใบไม้จน ดอกอ่อน ขางามจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ร้อย มันขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ โอ้ตาปนกมองไม่เห็นเนี่ย ขามมาก็มี นี่นี่ นี่จ้ะ นะ วางเห็ดไว้ก็ไม่เห็นเห็ด เนี่ยร้อยมันขึ้นหลายดอก แต่ว่าอุ้ยเอาได้ไหม เดี๋ยว เนี่ยจะร้อยมันขึ้นเนาะ ไม่เอาไม่เอามันไม่ค่อยงาม เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาพี่น้องนี่นะ เฮ็ด เพ้อเวอร์จ้ะ นี่เป็นดอก นี่ นะจ๊ะ เอ๋นี่จ้ะผลงานป้านกวันนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่ ได้เฮ็ด เหลืองเนาะจ้ะนี่สองอันนี้ของน้องป้านกจ้ะอันนี้ของป้านกเนาะเนี่ยได้เฮ็ดขอนสนจะลองเอาไปให้น้องสาวชิม มันอ่อนๆจ้ะ เห็นมีหลายขอนอยู่แต่ว่าป้านกไม่ได้เก็บ เพิ่งจะมาเก็บเอาตรงเนี้ยตรงทางลงเนี่ยจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะเอา ไปแบ่งจอยจังนิดอันนี้ นี่ได้วันนี้จ้ะ ลุงอ้วนเพิ่งมารับ
วันวันนี้ขับรถ ไม่สบาย
อืมไม่สบาย
ดีเลย
นี่จ้ะ ลุงอ้วนเพิ่งมาตะกี้นี่ โอ้ยร้อนจ้ะนี่เดินลงเดี๋ยวป้านกจะให้ดูด้วยจ้ะเด้อ ที่ป้านกขึ้นไปกันนะเนี่ยเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยสูงสูงจ้ะ แต่ว่าข้างบนมันจะป่าใหญ่ป่ายาวไปถึงนู้น เก็บกันแต่ป่านี่แหละจ้ะเห็ดเหลืองอะ ใกล้ถนน เราข้างบนก็บุที่พวกป้านกเก็บบลูเบอร์รี่กันกับป่านี่จ้ะบลูเบอร์รี่ก็เยอะ นี่ ป้านกจะกลับบ้านกันกันก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะแวะไปหาจอยจักนิด เอาเค้กไปแบ่งจอยกิน เออ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป้านกจะพาไปเก็บใหม่เด้อจ้ะเด้อ วันหลัง ป้านกก็ขอบคุณมากๆทุกๆคนที่ยัง คอยดูป้านกเนาะจ้ะเนาะป้านกไม่ได้เก็บตั้งหลายวันมัวแต่ไปสตอกโฮล์มฝนไม่ตกเข้าป่าก็ไม่มีเห็ดจักดอกจ้ะ ก็เลย มาบ้านหน่อยก็เลยมาเก็บแถวนี้เอาเนาะจ้ะเนาะ ถ้ายังไงป้านกก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อ เอางั้นแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า